อ่านะคะก็ขอสวัสดีนักเรียนป หนึ่งทับเจ็ดทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาต่อนะคะเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกนะคะต่อจากวิดีโอเมื่อวานที่คุณครูขวัญดาวแชร์วิดีโอของคุณครูท่านอื่นให้เป็นวิดีโอที่ยกตัวอย่างการการบวกได้ดีมากๆนะคะแล้วก็คุณครูอยากให้นักเรียนได้วิเคราะห์โจทย์แล้วก็ได้ลองเห็นประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูท่านอื่นสอนนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีคุณครูลองดูวิดีโอแล้วนะคะถ้านักเรียนดูวิดีโอนั้นแล้วนักเรียนก็อาจจะมีความเข้าใจขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะดังนั้นในวันนี้คุณครูขวัญดาวก็จะมาอธิบายต่อแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนแล้วก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอเมื่อวาน นักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ นะย้อนกลับไปดูได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวิดีโอของครูขวัญดาวที่หลังก็ได้ครูขวัญดาวไม่ว่าอะไร นะคะในนี้ในส่วนของวันนี้เราก็มาดูแบบฝึกหัดในหน้าหกสิบห้านะคะในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกนะคะและในวันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะพาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยแล้วก็ฝึกอ่านด้วยคุณครูจะพาฝึกอ่านด้วยนะคะอ่ะถ้างั้นเราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่านะคะเรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าหกสิบห้ากันนะเดี๋ยวคุณครูขวัญดาวจะพานักเรียนอ่านไปช้าๆนะคะนักเรียนอย่าลืมอ้าปากขยับปากตามที่คุณครูขวัญดาวพาอ่านด้วยนะนะคะนักเรียนจะได้อ่านได้เป็นบ้างนะคะถ้าอ่านไม่คล่องไม่เป็นไรนะเพราะว่าครูเน้นเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบแล้วก็ให้นักเรียนสังเกตการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะอ่านักเรียนมาอ่านตามครูขวัญดาวเลย เติมตัวเลข เขียน ประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบอ่านะคะในส่วนตรงนั้นคุณครูพาอ่านนะคะอ่ามาดูโจทย์นะมาดูโจทย์อ่าอ่านพร้อม อ่านตามครูขวัญดาวมออีมี ตอโอนอตนไม้โทต้น หออมอหอม มีต้นหอมสองต้นนะเห็นไหมอย่างน้อยเราก็ได้คำว่าต้นและ เราก็ได้คำว่าหอมและ ต้นผออะกอผัก ชออีชีต้นผักชีหกต้น อ่าครูอ่านซ้ำใหม่นะคะ มีต้นหอมสองต้น ต้นผักชีหกต้น นะคะ โจทย์ถามว่า มีต้นหอมและต้นผักชี ทออะงอทางไม่โททั้ง หอมอโอดอหมด อันนี้คือคำว่าทั้งหมดที่คุณครูเคยทำวิดีโอให้ดูแล้วนะคะ กี่ต้น มีต้นหอมและคำว่าและ แสดงว่าเอามันมาทำอะไรกัน มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดเนี่ย เจอคำว่าทั้งหมดอีกแล้ว นะคะ กี่ต้น นักเรียนจำได้ไหมสถานการณ์การ สถานการณ์คราวที่แล้วที่คุณครูสอน ถ้ามีคำว่ารวม ถ้ามีคำว่าทั้งหมดเราเอามาทำอะไรกัน นะอ่านักเรียนจำโจทย์ได้แล้วนะคะ มีต้นหอมสองต้น ต้นผักชีหกต้น มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น อ่ะ มาดูข้างล่างค่ะ โจทย์ถามอะไร นี่เลยค่ะ มีต้นหอม นักเรียนดูประโยคนี้เลยนะคะ มีต้นหอม และต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น โจทย์ถามว่า มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น อ่านักเรียนมาดูสิ่งที่โจทย์บอกก่อน นี่เลยโจทย์บอกเราสอง สองบรรทัดโจทย์บอกเรา เขาบอกให้เรารู้ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยโจทย์บอกว่ามีต้นหอมสองต้น นักเรียนมาดูบรรทัดแรกค่ะ ตรงนี้นะ มีต้นหอมกี่ต้นเอ่ย ที่โจทย์บอกอยู่ข้างบน มีต้นหอมสองต้น นักเรียนใส่เลขสองลงไป อ่า เห็นไหมคะ เราไม่ได้คิดเองเลย โจทย์บอกเรา ต่อไปมีต้นผักชี กี่ต้นคะ ต้นผักชีหกต้น นักเรียนใส่เลขหก ให้ตรงกับเลขสองแบบนี้ ใส่ให้ตรงกันไว้ก่อน ถึงเราจะยังไม่บวกกันในแนวตั้งก็ตาม อ่ะนะคะ ต่อนะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์คือประโยคที่ต้องมีตัวเลขแล้วก็ เอ่อ เครื่องหมายบวก อ่า นะคะ เครื่องหมายที่นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ได้ว่าโจทย์ข้อนั้นบวกหรือลบ นะคะ อ่ะ ข้อนี้คุณครูบอกแล้วมีคำว่าทั้งหมด แสดงว่านำมันมาทำอะไรกันนะ อ่ะ นำมันมา รวมกัน ใครตอบว่ารวมกันได้เก่งมากๆเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราเราจะเขียนได้เป็น ส อง บวก หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่าจำไว้นะ ประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเท่ากับด้วยนะคะช่องสี่เหลี่ยมนะอ่ะเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเรามาช่วยกันคิด ว่าเราจะคิดยังไงนะในช่องนี้อ่ะนะคะนักเรียนจะคิดได้หลายแบบเลยถ้านักเรียนไม่อยากวาดต้นหอมกับต้นผักชี นะคะนักเรียนก็อาจจะแทนด้วยรูปวงกลมก็ได้ค่ะ รูปวงกลมแทนด้วยต้นหอม นะสองต้น รูปสามเหลี่ยมแทนด้วยต้นผักชีหกต้นอ่าครู kwandao วาดสามเหลี่ยมหกต้นหกอัน หกรูปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะคะ อันนี้เป็นต้นหอมอันนี้เป็นต้นผักชี คุณครูก็จะนับรวมกันเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แสดงว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมด แปดต้นคุณครูก็จะใส่เลขแปดลงไป นะคะใครอยากเขียนเลขไทย แบบนี้ก็ได้ นะหรือจะเขียนเลขอาราบิกก็ได้นะคะ อ่ะหรือนักเรียนจะนับต่อก็ได้นะสองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแบบที่ครูเคยสอนนะคะ อ่าในหน้านี้เป็นยังไงยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม อ่านะคะตอนนี้เราไปดู ในหน้าหกสิบหก คุณครูจะให้ทำอีกหนึ่งข้อแล้วกัน นะอ่ามาดูข้อ สองจุดหนึ่ง ในหน้าหกสิบหกพร้อมกันนะคะพออพอไม่เอกพ่อ มออีมี มออะมะลออะละกออกอสออุกอสุกพ่อมีมะละกอสุกสามผอโอลอผล นะสามผล มะละกอดออีบอดิบ สามผลอ่าอ่านใหม่นะครูไม่สะกดแล้วนะรอบนี้นะคะพ่อมีมะละกอสุกสามผล มีมะละกอดิบสามผล โจทย์ถามว่าพ่อมีมะละกอทั้งหมดเห็นไหม เจอคำว่าอะไรอีกแล้ว เจอคำว่าทั้งหมดแสดงว่านักเรียนรู้แล้วล่ะว่าต้องเอามาทำอะไรกันนักเรียนหนึ่งทับเจ็ดเก่งอยู่แล้วนะ อ่า คุณครูสอนไปแล้วเน้นไปแล้วนะคะคำว่ารวมกับคำว่าทั้งหมดแสดงว่าเอามันมา ใครตอบได้ว่าบวกกันเก่งมากเลยปรบมือรัวๆให้ตัวเองนะคะ อ่ะโจทย์ถามว่าพ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล อ่ะเรามาดูก่อนเลยค่ะอันดับแรกโจทย์บอกอะไรเราโจทย์บอกว่าพ่อมีมะละกอสุกสามผล นักเรียนก็ใส่เลขสามลงไป นะคะโจทย์บอกอะไรอีกมะละกอดิบมะละกอดิบอีกสามผล เราก็ใส่ตัวเลขลงไปนะคะ เขียนให้ตรงกันไว้ก่อนจะดีมากนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราจะได้เป็น สาม เมื่อกี้เราบอกว่ามาทำอะไรกันนะ เอามาบวก สามบวกสามได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนใส่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะแต่นี้สามบวกสามได้อะไรนักเรียนจำวิธีคิดได้ไหม ที่คุณครูเคยบอกให้นักเรียนนับเพิ่มใช่ไหมคะอ่ะสามแล้วนับเพิ่มอีกสามนักเรียนขีดไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ นะคะสามแล้วสี่ห้าหก เราขีดไว้สามขีดเพราะตรงนี้เป็นเลขสาม สามแล้วนับต่อค่ะสามแล้วสี่ห้าหกเพราะฉะนั้นพ่อมีมะละกอทั้งหมดหกผล อ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะถ้าไม่ยากเลย นักเรียนทำได้เดี๋ยวคุณครู kwandao พาทำอีกข้อนึงนะ อ่ะนะคะเรามาดูข้อ สองจุดสอง ด้วยกัน ครูมีเมล็ดถั่วเขียวครูมีเมล็ดถั่วเขียวห้าถุง คุณครูอ่านโจทย์ให้นักเรียนวิเคราะห์นะเพราะนักเรียนยังอ่านไม่ออกนะคะ อ่ะครูมีเมล็ดถั่วเขียวห้าถุง ซื้อมาเพิ่มอุ้ยซื้อมาเพิ่มแสดงว่าจำนวนเมล็ดถั่วเขียวจำนวนถุงจะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหม ซื้อมาเพิ่มมันต้องไม่น้อยลง มันต้องเพิ่มขึ้นนะคะซื้อมาเพิ่มอีกสามถุง ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุงว้าวโจทย์ข้อนี้ให้นักเรียนเขียนเองเราเจอคำว่าทั้งหมดอีกแล้ว ทั้งหมดแสดงว่าเอามันมาทำอะไรกันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมเอ่ยนะคะเอามันมารวมกันนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้นซื้อมาเพิ่มก็ต้องเอามันมารวมกันถูกไหมคะ อ่าแต่นี้เรามาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ด้านท้ายประโยคนี้เลยค่ะ ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด นะครู kwandao ก็เขียนให้นักเรียนดู ครูมี เมล็ด ถั่วเขียว อ่ะครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดอ่านะคะ ลายมือครู kwandao ไม่สวยใช่ไหม อืม อ่าครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด กี่ถุง นะคะนักเรียนอ่านลายมือครูไม่ออกนักเรียนก็ดูข้างบนโจทย์ได้นะคะ ครู kwandao เขียนไม่สวยอ่าเดี๋ยวครู kwandao เลื่อนอันนี้นิดนึง อ่ะกี่ถุง อ่านักเรียนก็เขียนนะคะแบบนี้นะ ต่อไป โจทย์บอกอะไรเรานะคะโจทย์บอกเราสองอย่าง นะอย่างแรกคือครูมีเมล็ดถั่วเขียวห้าถุง เราก็เขียนไปเลยค่ะครู มี เมล็ด ครูเขียนตัวใหญ่ไปไหมเนี่ย ถั่วเขียว อืม ครูมีเมล็ดถั่วเขียวห้าถุงอ่ะครู kwandao ก็เขียนแบบนี้ นะคะเดี๋ยวบรรทัดต่อไปครูจะเขียนให้เล็กลงแล้วกันนะ นักเรียนก็เขียนให้ตัวเล็กแล้วกันนะ ต่อไป ซื้อมาเพิ่มอีกสามถุงครูเขียนตรงนี้ค่ะซื้อ มา เพิ่ม ใครอ่านลายมือครูไม่ออกนักเรียนดูข้างบนได้นะคะ ซื้อมาเพิ่มอีก ใส่เลขสามให้ตรงกับเลขห้า สามถุง ซื้อมาเพิ่มแสดงว่าจำนวนมันจะต้องเพิ่มขึ้นเราก็เลยจะต้องทำให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การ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 อะไรคะ การบวกก็จะได้เป็นห้าบวกสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะอ่าห้าแล้วขีดอีกสามค่ะ ห้าแล้วเอาไว้ในใจนับเพิ่มอีกสาม ห้าแล้วหกเจ็ดแปดว้าวเราจะได้ครูมีเมล็ดถั่วเขียวแปดถุงนักเรียนจะเขียนเลขอาราบิกหรือเลขไทยก็ได้นะคะ โอเคนะคะวันนี้คุณครูฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแค่สองหน้าคือหน้าหกสิบห้าหน้านี้ กับหน้าหกสิบหกหน้านี้ เหมือนเดิมเลยนะคะรอบแรกอาจจะดูวิดีโอให้จบทีเดียวไปก่อนนะคะแล้วรอบที่สองนะคะนักเรียนก็ค่อยทำแบบฝึกหัดเรามีเวลาเพียงพอในการทำแบบฝึกหัดให้เสร็จภายในชั่วโมงนะคะคุณครูฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ในโจทย์ปัญหาสองหน้านี้นะคะฝากนักเรียนทำแบบฝึกหัด นะคะแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ